น้องเอ้ย เอาไหม กำลังสิสวัสดีพี่น้องเป็นทางการ มื้อนี้ SL ก็ออกมาส่ายสะโพกโยกย้ายจักหน่อยเนาะ แล้วก็มาจอบเบิ่งเห็ดเนาะ เห็ดชนิดนี้ออกเสียงยากยากพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าขั้นแรกสวัสดีเป็นทางการจักหน่อย SL ไลฟ์สไตล์ออกมาย่างเล่นเด้อ ออกมา บ่แม่นออกมาย่างเล่นดอก ย่างมาเอาขนมปังให้นกให้เป็ดคือเก่าล่ะพี่น้องคะ กะเสร็จแล้วเฮาก็มาจอบเบิ่ง เบิ่งเห็ดของทุกปีเนาะค่ะ มื้อนี้ SL ก็สิมาจอบเบิ่งว่ามันออกไปเนาะ เพราะว่า 2-3 มื้อฝนตกเด้อค่ะ ประเทศเดนมาร์กเนาะ เดนมาร์กแถวบ้าน SL อยู่ ก็เลยมาจอบเบิ่งว่า เพราะว่าปีที่แล้วเนาะ บ่ได้มาจอบเนาะ บ่ฮู้ว่าหม่องนี้มันออกเนาะพี่น้อง มันออกไปเด้อพี่น้อง ปีนี้ 2-3 มื้อก่อนนี่เนาะ ฝนตก อีกแล้ว อีกแล้ว ต้องใช้คำว่าอัน เพราะซั้นมันนึกบ่ออก <laughs> ว่านำบ่พี่น้อง มาเห็นแล้วพี่น้อง มาเห็นแล้ว ก็เลยสิเปิดคลิป แต่ว่าเห็นบ่เห็นก็ตั้งใจว่าสิมาเปิด ถ่ายไว้เนาะ มาจอบมื้อนี้วันที่ 24 พฤษภาคมเด้อพี่น้องค่ะ SL ก็เลยมาส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งจักหน่อยนี่นะ ว่าเห็ดเฮามันออกไปนะเนาะ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษน่ะ มันเอิ้นยากยากพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวสิเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คือบ่ซั้นก็ภาษาแดนใต้คลิปโลดเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ เอา ไปเบิ่งนำกันค่ะ มันออกแล้ว มันออกแล้วเนาะ กะว่าความคิดไว้นั่นนะ ว่าสิมาถ่ายหม่องนี้จักหน่อย วิวหม่องเห็ดนี่นะ เราก็สิมาจอบอีกจักสองมื้อ มาจอบเทื่อละมื้อสองมื้อมาจอบเนาะ มันอยู่ใกล้บ้านเนาะ ย่างเล่นออกกำลังกายมา ส่ายสะโพกโยกย้ายพายเป้มาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เอาขนมปังใส่เป้มาเนาะ ก็สิไปจอบนั่นจอบนี่นำ ใส่หั่นน่ะ คนย่างเล่นก็หลายๆ ก็สิหาว่ายาย SL นี่บ้าขนาดเนาะค่ะ พี่น้องขา ว่านำบ่ เอา เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นทางเป็นป่านี่ล่ะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อนเนาะพี่น้องนะ เห็นบ่ค่ะ มันก็มีแดดน้อยๆ เนาะ แต่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ นี่ล่ะ หม่องทางย่างหม่องเนินนี่ล่ะ คันผู้ใดเคยเบิ่งคลิปของปีที่แล้วเนาะ ปีนี้เนาะ ก็ตามนี่ล่ะเนาะ หม่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเนาะ ก็มีแต่คนย่างออกกำลังกายอยู่เลยเนาะพี่น้องคะ แต่ว่าเฮาบ่ไปถ่ายเขาดอกเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็ทางย่างเนาะพี่น้อง อ้อเจาะเนาะ เป็นทางลอยช่อยลอยช่อยลอยช่อย ในโคกในป่านี่เนาะ เห็นบ่ค่ะ เฮ็ดเอาก็ย่างปั๊บมาพี่น้องเอ้ย เอาหม่องย่างเลยนี่พี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิหาว่าป่าเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ว้าย เห็นบ่พี่น้อง คนเหยียบบ่นี่ เฮาสิเก็บไปกินบ่นี่ กำลังติปิเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง ว้าย เห็ดออกแล้วพี่น้องค่ะ แซ่บเวอร์ห้าดาวเด้นี่ค่ะ พี่น้อง อันทางอเมริกานี่เขาว่าสุดยอดของเห็ดนะคะพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่งอีก นี่ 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 พี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็นบ่คะ ออกแล้วค่ะ เอีย ที่ปีนี่ นี่เนาะ แต่ว่านี่ทางย่าง หันหมุนมาทางนี้ดู มีอีกบ่ มี พี่น้องเห็นอยู่ อยู่ไสล่ะ อยู่ไส อยู่ในหญ้านี่แหละเนาะ แต่ว่ามันเป็นหญ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง มันต้องเปิดได้ล่ะ อยู่ไสล่ะ ฮะ พี่น้องคะ โอ้ย พี่ เดี๋ยวต้องแหวก เอาแหวกให้พี่น้องเบิ่งก่อน อยู่ไสล่ะ เจ้าของก็ใส่แว่นตาอ่านกันแดดพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ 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 เห็นบ่คะ เดี๋ยวสิเอามีดมางัดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง โอ้โห ข้างในพุ่นเนาะ คนย่างเหยียบบ่พี่น้อง เข้ามาข้างใน คนก็บ่เหยียบเนาะ โอ้โหย มีแต่เจ้าของละที่เหยียบบ่ทีนี่ พี่น้องเอ้ย เอ้ย เห็นนะบ่ นี่ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ต้องฟ้าวเก็บเน่าไป มันลอยออกตะหึง เดี๋ยวสิลองเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หอมนะคะ นี่ นี่อีก เอาขยับเร็วเถอะ นี่อีก นี่ นี่ เห็นไหมคะ ตุปุติปิอยู่ อีกอัน มื้ออื่นเน่าทิ้งแล้วนี่ เนาะ ไปดีนะ ออกมาเบิ่งนี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นนำเอแถวบ่ นี่ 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 เนาะ ไว้เอาไปผัด ผัดใส่เนยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเน่าบ่เนาะ มีอีกบ่ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ พาพี่น้องย่างเบิ่งก่อน ย่าง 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 มันอยู่ในฮ่มนี่แหละพี่น้อง โอ้ย มีอีกอยู่ ดอกบักใหญ่เลยบางนี่ นี่ เอามือไปแหวกหม่องหนึ่ง แกกล้องไปอยู่หม่องหนึ่งนี่ค่ะ แห้งๆ นี่ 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 ข้างนี้ เห็นบ่ค่ะ นี่ ว้าย มันลอยออกเหรอ ฮะ ไป โอ้ย บ่ โอ้ย น้องเอ้ย หลาย เอ้ย เห็ดลอยออกอะ แต่ว่าเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งหม่องนี้ มันแม่นบ่นี่ จะผู้อยู่อยู่นี่ บ่แม่นบ่ บ่พี่น้อง ฮะ นี่เดี๋ยวบ้าแล้วเด้อบัดทีนี้ เห็นบ่ค่ะนี่ แดดส่อง โอ้ย ว้าย อันนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง บ่แม่นเน่าบ่นี่ เอ้ย ย่านแม่นเน่าอยู่ดอกนี่เนาะ แต่ว่าเห็นบ่คะ โอ้ย แดดก็ส่อง แหวก เห็นบ่คะพี่น้อง เห็นนำบ่ แดดส่อง เป็นไดนี่ อยากถ่ายรูปเด้ พี่น้อง เดี๋ยว อันไหน โอ้ เอาจากปากก่อนนะพี่น้อง เก็บบ่พี่น้อง อุ้ย เห็ดปีที่แล้วก็บ่ทันเบิดอยู่ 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 เฮ็ดจั่งใดดี เห็ดปีนี้ออกแล้วพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย ดีใจหลายเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเอามีด แล้วก็เอาถุงมาเนาะ ก็สิปาดปาดใส่ถุงเนาะ เดี๋ยวสิเบิดเลือกเอาแต่อันหม่องมันบ่เน่าเนาะ เพราะว่ามันลอยออก 2-3 มื้อแล้ว มันฝนมาปุ๊บมันออกเลยเห็ดอันนี้ เราก็มาเร็วแล้วก็ไปเร็ว แล้วก็สิเบิดเลย มันออกมา บ่มีออกอีกเด้อ ได้กินแต่หม่องนี้แหละ คันเห็ดอันยี่ห้อนี้เนาะ เอิ้นเห็ดยี่ห้อนี้โลด เพราะว่าจำชื่อบ่ได้พี่น้อง จำได้อยู่ แต่ว่ามันเอิ้นยากเนาะ อันชื่อภาษา ลิ้นมันบ่ไป <laughs> ลิ้นมันบ่ไป เขาเอิ้นหยังอะ อิหยังนี่ล่ะ <laughs> ยื้อ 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 ชื่ออิหยังเนี่ย ว่าแต่มันกินได้ เก็บโลดนะพี่น้องขา <laughs> เอา เสียงเด็กน้อย เจ้าของก็สิสู้เสียงเด็กน้อยเด้อเนาะ <laughs> เดี๋ยว อัน เดี๋ยวสิไปเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้ <laughs> ตั้งกล้องไว้เทิงอันโต๊ะนี่ล่ะ เห็นบ่คะ <laughs> สำหรับไว้คนนั่งเซามีแฮงเนาะ นี่คนย่างมานี่ เดี๋ยวก็สิมานั่งแถวนี้ประจำล่ะ มันสิมีอยู่หลายจุดอยู่เนาะ เพราะว่าให้นั่ง คนออกมาย่างกำลังกายก็เมื่อยๆ ก็สินั่งพักจักคราวหนึ่งเนาะ ผู้ใดถือน้ำมาก็ เดี๋ยวก็พกน้ำมา สิกึบกินน้ำจักเย็นให้สบายพระทัย แต่ว่าเห็ดนี่ติมันมาลอยออก มันเฒ่าเบิดแล้วสิพี่น้อง คิดว่ามันออก แต่ว่ามื้อนั้นก็ย่างมาเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้แหวกเบิ่งนะพี่น้อง ย่างชะเง้อเบิ่งซื่อๆ เนาะ แต่ว่าอย่าเว้าหลาย อยากเก็บแล้ว <laughs> ไปเก็บค่ะพี่น้อง โอ้ย เน่า บ่ได้พี่น้อง ขาเน่าเบิด มีอันนี้ พี่น้อง เออ นี่ไข่แน่เนาะ นี่เห็นบ่ หนอนเนาะ แต่ว่านี่อ่อนอยู่นี่ งามอยู่เนาะ เอาไว้ก่อนค่ะ เอ้ย เห็ดปีแรกเนาะ เออ นี่งามนี่ ดอกนี่ ยังไม่กิน หนอนยังไม่เจาะเนาะ หอมหอมพี่น้อง หอมคือหญ้าแฝกไหม โอ้ หนอน หนอนพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ค่ะ หนอน หนอน บ่เป็นตาน่าเอา นี่ ดอกนี้แค่นี้ โอ้ หญ้าก็เลย นี่ เห็นบ่ค่ะ ดอกนี้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเรียกเอา เดี๋ยวเขาไปเรียกเอาพี่น้องเลย เพราะว่าเห็ดมันหัวออกเนาะ ใช่ละ ย่างเหยียบเห็ดแล้วพี่น้อง หลายผู้ เข้ามาก็นั่งเหยียบ ตีนเหยียบเลยพี่น้อง <laughs> อัน ไข่มั่ว มากินข้าวเหรอพี่น้อง ที่ได้บ่นี่ อันเห็นอัน คลิปทั้งอันประเทศอเมริกาเนาะ ฝรั่ง <laughs> อันผจญภัยเนาะ ไปหา ให้ฝากท้องในป่าก็ว่ากันเนาะ อันเห็นไปอันเก็บอันเห็ดอันนางรมติ นางรมหรือนางฟ้านี่แหละพี่น้อง นำขอนไม้เนาะ แต่ว่าดอกมันสีเทาๆ นะ มันก็แบกให้เบิ่งเนาะ โอ้ย ดอกนี้ไหม ดอกนี้ไหมพี่น้อง หนอนไม่มีค่ะพี่น้อง เออ โอ้ ดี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  เอ้ย ไปเรียกเอาอยู่บ้านอีกเทื่อนึง หนอนได้หนอน หนอนก็ที่กิ๊กๆ บ่เป็นตาน่าแซ่บหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ปานนั้นบ่ เฮ็ดแล้วก็ ตัวนี้บ่มีหนอนค่ะ แซ่บ เก็บไปก่อน แหวกหาพี่น้อง มันตุมุติมิอยู่ในป่าหญ้านี่แหม หอมคือหญ้าแฝกเด้อ แต่ว่าอันใดหนอนก็สิบ่เอาดอกเนาะ นี่ เห็นบ่ มันสิเป็น นี่ เฮาก็ไปปาดเบิ่งจั่งซี้เนาะ นี่ เห็นบ่คะ นะ อันฝรั่งเว้าให้ฟัง อัน มันแหวก แหวก แหวก แหวกพ้อหนอนเนาะ มันจับหนอนใส่ปากมันหย่ำกินเฉยเลยพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวก็งงตึบเนาะ โอ้ ฝรั่งคันซ่าเนาะ เฮาคนไทยก็ยังย้านหนอนเนาะ บ่ฮู้ แต่ผู้ลางคนอาจสิกินหนอนอยู่เนาะ แต่ว่าอันหนอนเห็ดมันก็บ่มีพิษมีภัยดอก มันเกยเนาะ คันฝรั่งเขาบ่กล้ากินดอกเนาะ ว่านำบ่ เอ๊ะ เดี๋ยวก็เมาท์มอย เปิด แกะ ปาดไป ปาดไป ปาดจนเหลือแต่ดอกพี่น้อง <laughs> เอา เฮ็ดปีแรก เก็บไปก่อนค่ะ อันเดี๋ยวค่อยไปเรียกอีกเที่ยนึงอยู่บ้านเนาะ ปาด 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 อันใดบ่เป็นตาดะกินได้ก็ค่อยทิ้งทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ปาด เพราะว่าสงสัยอัน มันออกแล้วหนอนมันหัวก็เริ่มกินเนาะ ว่านำบ่ เจ๊เดี่ยวก็เว้าอยู่ผู้เดียวอีกแล้ว นี่เห็นบ่คะ สวยงามตามท้อง เอาปาด บัดปาดเบิ่ง โอ้ งามอยู่เนาะ เพราะว่าดอกมันแห้ง อันแข็งก่อน อันหนอนมันเข้าไปกินบ่ได้เนาะ แต่อันที่มันออกมาใหม่น่ะ คือว่ามันอ่อนแล้วช่วงฝนตกเนาะ หนอนมันก็เข้าไปเจาะได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่านำบ่ ผู้ใดจำชื่อได้บ่ เขาเอิ้นเห็ดอีหยัง แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวจำได้อยู่ แต่ว่ามันเอิ้นยาก <laughs> หอม หอมพี่น้อง หลายอยู่เด้นี่ เอา มัน หนอนกำลังสิเข้าไป แล้วก็ไปล้างแล้วก็ปาดอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง เห็นนำบ่ แต่เอ๊ะเดี๋ยวก็เก็บ โอ้ กล้อง หลังจากที่เราเก็บเห็ดแล้วเฮาก็ย่างสิกลับบ้าน พี่น้องเอ้ย SL กะเห็นผักอันนี้เนาะ ยอดอวบบ่ค่ะพี่น้อง ดอกอ่อนอยู่เนาะอันนี้เนาะ อันผักลืมชื่อพี่น้อง SL ตั้งชื่อผักลืมชื่อ จำชื่อบ่ได้ก็เอิ้นน่ะผักลืมชื่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผักนี่กินได้ อันคนละชนิดก็อันนี้มันสิเป็นขนพี่น้อง <laughs> ปักมือเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันผักกาดหน้าหนาวนี่อันเขาเอิ้นอิหยังกันล่ะ ลืมชื่ออีกแล้ว ดอกมันก็หล่นแล้ว เริ่มเป็นหน่วยแล้วเนาะพี่น้องนี่ มันเป็นหน่วยแก่มันสิได้ขยายพันธุ์เนาะให้เม็ดมันโลนว่าน้ำบ่พี่น้องเฮ็ดแล้วก็สิย่างกลับบ้านล่ะพี่น้องเอ้ย อันครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันเกสรดอกไม้ก็กำลังปลิวคันพี่น้องสังเกตเนาะ พี่จังฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ไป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 แล่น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 กลับบ้านกราบลาพี่น้องทุกผู้ทุกคนละเด้อค่ะ SL กะไปย่างมาเมื่อยแล้วเนาะ อันจักย่างพาพี่น้องชมวิวนู่นนั่นนี่เนาะ จะถ่ายคลิปคันมันยาวสิเป็นสองคลิปเนาะก็สิคันผู้ใดมักยาวๆก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเพราะว่า SL ก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดสองคลิปดอกคันออกมามื้อหนึ่งก็ถ่ายนั่นถ่ายนี่อยากให้พี่น้องเห็นนำเนาะอยากให้พี่น้องรู้จักนำผู้เพราะว่า SL ก็ศึกษามาหลายปีแล้วเนาะพวกพืชผักก็เลยแต่ว่ามันจำชื่อยากยากพี่น้องเพราะชื่อภาษาอังกฤษมันเอิ้นยากลิ้นผู้เฒ่ามันบ่ไปพี่น้องเอ้ยต้องคนเก่งๆจังคุณพี่แดงพี่แดงพี่แดงอิหยังกันล่ะชื่อเพิ่นPH บ่ <laughs> เพิ่นเป็นครูเนาะคิดว่านะเดาเอาเพราะมีมื้อหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นกลับมาจากโรงเรียนเนาะแสดงว่าเพิ่นต้องเป็นครูล่ะเดามั่ว <laughs> บ่ได้ถาม <laughs> เดาเอาเอง SL ก็คนมักเว้าคุยหัวม่วนเนาะ แฮ่งได้คบหมู่ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ แลกปันความรู้ มันสุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ๋ย ย่างมาได้พักหนึ่งอะนะ อันคือเก่า จักเป็นหยังคือติดแท้เนาะ อันนั้นนะ <laughs> ย่าง ตอนแรกว่าสิไปส่องเบิ่งกระเทียม มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มืดๆๆๆ ลงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะ ฟ้าวจ้ำเอา ย้านเปียกฝนเนาะ เพราะว่าหวัดเวิดกะหัวกะหายเนาะ กะคันเจอเย็นๆ เนี่ยกะรอดเนาะ <laughs> อยู่เมืองนอกมันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าความเมืองฮ้อนอยู่เนาะ เพราะว่าการที่เฮามาติดนิสัยอยู่อากาศเย็นๆ แล้วไปอยู่เมืองไทยก็อยู่บ่ได้โดนดอกพี่น้อง มันคิดฮอด คิดฮอดเดนมาร์กคือเก่า คันมาอยู่เดนมาร์กโดนๆ พอหน้าหนาว หนาวหลายๆ ก็คิดฮอดเมืองไทย ไปแล้วก็ โอ้ จั่งว่าล่ะ มื้อนี้ได้คุยกับหมู่สายยูทูบ ตอนแล่นใหม่ๆ นำกันเนาะ มาดาม <laughs> ซู DK นอร์เวย์เนาะ ได้คุยกันดีใจหลาย ได้คุยทักทายกันเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันม่วนเด้อ ได้ทักทายหมู่เนาะ หลังจากที่เฮาไปพ้อกันในสายไลฟ์สดนู่นนั่นนี่แล้วเนาะ แล้วก็ได้มาติดต่อกันทางเฟซ ทางไลน์ ทางเฟซ ทางเมสเซนเจอร์เป็นส่วนตัว ก็ได้คุยกัน โทรคุยกัน เห็นหน้าเห็นนั่น ก็ทักทายกันคุยกันเป็นส่วนตัวแหน่จักหน่อยเนาะ ที่ว่าทางไลฟ์สดเฮาก็ไปทักทายเว้านู่นเว้านี่หลายก็บ่ได้เนาะ มันก็ต้องระวังฝีปากจักหน่อยเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ เพราะว่าการที่เฮาเป็นพนักงานยูทูบแล้วเฮาก็ต้องระวังปากแหน่พอเนาะ เพราะว่าต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าปากจะ มันสิพล่อยๆ จักหน่อยเนาะ คนนิสัยซื่อตรงเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่มีหยังหลายเนาะ กะย่างๆ มาเมื่อยแล้วกะสินั่งกินน้ำนี่นะพี่น้อง กะเลยเปิดกล้องมาเมาท์มอยจักหน่อยเนาะ คลิปนี้กะสิเป็นคลิปออกมาเดินกำลังกายให้อาหารนกนำแน่ แล้วกะไปจอบเบิ่งเห็ดเนาะ ไปจอบเบิ่งเห็ด เห็ดลืมซื่อเนาะ ผักกะผักลืมซื่อ หลายอย่าง แต่ว่าคันผู้ใดอยากฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้ แต่ว่าใต้คลิปหรือในคลิป ลางเทื่อ SL ก็เขียนลงไปเป็นภาษาปาเกต you know <laughs> ก็เข้าไปหาศึกษาเอาเนาะพี่น้องเนาะอันใดเฮาฮู้เฮาก็สิแบ่งปันเนาะอันใดบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้จั่งว่าพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกคนก็บ่แม่นว่าสิเก่งไปเบิดกันทุกที่ทุกแนวเนาะ ว่านำบ่ ก็มีแต่เรียนรู้เพิ่มเติมไปล่ะแนวใดบ่ฮู้เฮาก็ถามผู้นั้นผู้นี้ทุกอย่างนั่นล่ะ บ่อายเด้อค่ะพี่น้องขา <laughs> แต่สมัยไปถือศีลบวช <laughs> บวชชีพราหมณ์คือกันเนาะ การถือศีลนู่นนั่นนี่ เอ๊ะแล้วก็มักถามครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะถามอาจารย์นั่นนี่ถามไปทั่วจนอาจารย์รำคาญเนาะ สอนย่างเดินจงกรมนั่งสมาธินู่นนั่นนี่เนาะเอ๊ะแล้วก็มักสอถามว่าการฉันข้าวนี่ต้องกินแบบใดเวลานั้นเวลานี้เนาะแล้วก็กินแบบใดดีกว่าการที่เราถือศีลนี่กินเจจั่งซี้กินทุกอย่างพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า <laughs> ไม่ต้องให้ญาติโยมยุ่งยากหรอกสีกาจะกินง่ายๆมันก็ดีกว่าสำหรับญาติโยมที่หามาถวายเนาะเพิ่นว่าเนาะก็แม่นความเพิ่นเนาะยุ่งยากสิมากินเจโอ้กับข้าวก็ต้องเจๆเนาะมีแต่ผักแต่มีแต่นั่นเนาะบ่มีอิหยังนะเนาะว่าเพราะว่าตั้งใจว่ากินเจดีบ่อาจารย์ถามแล้วซอกแซกถามนั่นถามนี่ไปเอ้ยคลิปนี้ก็สิเมาท์มอยต่อยาวๆให้พี่น้องฟังนี่ <laughs> แต่ว่าความสุขเนาะได้แบ่งปันได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะชีวิตของ SL อยู่ในเดนมาร์ก <laughs> คิดฮอดเมืองไทยก็เว้านั่นเว้านี่ <laughs> ว่าแล้วกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องขอโทษเด้ออันที่แล้วก็ใส่แว่นตากันแดดไว้คือเก่าล่ะเพราะนั้นว่าบ่มักใส่แว่นตากันแดดดอกพี่น้องย้านพี่น้องบ่เห็นอันตาซื่อตรงของ SL เนาะ <laughs> อันป้องกัน <coughs> เขาเอิ้นว่าเกสรดอกไม้เด้อพี่น้อง <laughs> มันเข้าไปแล้วมันคันๆเนาะอันนี้มันก็สิช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่านำบ่แฟนเพิ่นสั่งซื้อสั่งตัดให้อันเทิงแว่นตาแว่นสายตากับแว่นตานี่พร้อมกันเนาะเซตเดียวกันโลดรวดเดียวโลดจบตั้งแต่นั้นบ่ทันได้ไปตรวจสายตาอีกนี่แหมสิได้เปลี่ยนเลนส์ใหม่บ่ <laughs> เวลาอ่านหนังสือ <laughs> มันเป็นสองตัวสามตัวแล้ว <laughs> ถึงคอมเมนต์ถึงบ่ค่อยอยากเขียนปานใดเนาะคอมเมนต์เขียนแฮ่งคันเขียนในโทรศัพท์เนาะมันตัวน้อยๆเนาะจิ้ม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 โอ้ยจิ้มผิดจิ้มถูก <laughs> เอาเมาส์มอยโดนอีกแล้วพี่น้องคะ อันเดี๋ยวก็สิจบคลิปส่ำนี้เนาะมันเริ่มมืดมาอีกแล้วเนาะ ก็สิลาเป็นทางการแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม SL Lifestyle Denmark เด้อค่ะ อันบ๊ายบายค่ะคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ SL Lifestyle Denmark นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะความสุขความสุขเนาะผู้ใดเขาเอิ้นว่า ผู้ใดได้มา
ว้าวต่ออีกแล้ว
Deep in the shadows,
ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
I know it's hard
ฝนคือสิมืดมาแล้ว ลงเม็ดแล้วพี่น้อง
to put one foot in front of the other.
เอ้ย บ๊ายบายค่ะ
Ah,
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆไปแล้ว
so far is the echo. Where do we start?